สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านช่วง Bird Eye View วันนี้ขอนำคุณผู้ชมทุกท่านมาที่นี่ค่ะอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ คุณผู้ชมคะโรคติดต่อไม่เรื้อรังนะคะ เป็นปัญหาของประเทศไทยมาช้านานแล้วค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงค่ะ ซึ่งข้อมูลจากสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขนะคะ พบว่าประชากรที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป เมื่อปี 2554 นะคะ พบว่ามีผู้ป่วยโรคเบาหวานรายใหม่สูงถึง 300,000 คนค่ะ และผู้ป่วยความดันโลหิตสูงรายใหม่สูงกว่า 800,000 คนเลยทีเดียวค่ะ แต่วันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะ ในการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้ประชาชนคนชัยบุรีแห่งนี้ มีความรู้และสร้างความตระหนักในการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ โดยภายใต้โครงการมหกรรมอาหารพื้นบ้านเพื่อสุขภาพ โดยภูมิปัญญาท้องถิ่นครั้งที่ 2 ค่ะ บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรจะมีอาหารเพื่อสุขภาพมากน้อยแค่ไหน และคนชัยบุรีจะมีสุขภาพเป็นอย่างไรตามมาดูข้างในกันเลยค่ะ
ดูแลสุขภาพช่องปากมีฟันครบช่วยขบเคี้ยว และกินผักลดเปรี้ยวหวานมันเค็มถูกปากอร่อยลิ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโกไข่โกไข่คะวันนี้ช่วยพาจอยแนะนำอาหารแต่ละซุ้มหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าเห็นอาหารแปลกๆมากเลยค่ะไม่แน่ใจ
ครับก็เป็นอาหารพื้นบ้านของคนแถวนี้ทั้งนั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็อย่างแรกที่จะแนะนำก็คือเป็นขนมจีนนะครับ
นี่แหละคือภาพความหวัง ของเมืองสุขภาพดี วิถีไทย เมืองสุขภาพดีสู่วิถีคนไทย80ยังเจ้าเตะปิดดัง
โกไข่คะเดินมาตั้งนานแล้วหิวก็หิวแล้วค่ะจะอยากให้โกไข่เล่าถึงความเป็นมาของโครงการในวันนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับสืบเนื่องจากชมรมผู้สูงอายุก็ได้เป็นห่วงสุขภาพของผู้สูงอายุที่อยู่ทางบ้าน
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อืม ค่ะ
เราไปเยี่ยมแต่ละครั้งก็ต้องมีงบประมาณไปด้วย
อา
เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็รวบรวมเอาตำนานอาหารของคนพื้นบ้านมาดำเนินการกัน
ค่ะ แล้วการตอบรับเป็นอย่างไรบ้างคะในการจัดกิจกรรมแต่ละครั้ง
ปีนี้ดีมากครับมีผู้เข้าร่วมโครงการประมาณ 2,000 คนนะครับ
ค่ะ
ปกติก็ปีที่แล้วก็ประมาณ 700-800 คนแต่ปีนี้เพิ่มเกือบ
อื ม
2,000 คน
ค่ะ
สมวัยสูงใหญ่แข็งแรงทั่วหน้า ไม่ตั้งครรภ์ก่อนวัยทุกวัน
สวัสดีค่ะท่าน
ครับ สวัสดีครับ
ท่านคะจะอยากทราบว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เพื่ออะไรคะ
ครับ งานมหกรรมพื้นบ้านสองแพรกของอำเภอชัยบุรีในวันนี้นั้น
ค่ะ
เป็นการจัดกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะครับ ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสุขภาพตามสโลแกนที่ว่าชัยบุรี
อืม
อำเภอสุขภาพดี 80 ปียังแจ๋วนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่แหละคือภาพความ
ท่านคะสำหรับอำเภอชัยบุรีของเรามีนโยบายในการขับเคลื่อนเพื่อเข้าสู่อำเภอสุขภาพดี 80 ปียังแจ๋วอย่างไรบ้างคะ
ครับอำเภอชัยบุรีนี้เราจะเน้นหนักในเรื่องสุขภาพภาคประชาชนนะครับ
ค่ะ
มีชมรมผู้สูงอายุอสมนะ
อืมค่ะ
ภาคีเครือข่ายของท้องถิ่นอสมนะครับ
ค่ะ
ในการพัฒนาว่าให้ชาวบ้านมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องการบริโภค
อืม ค่ะ
เพื่อต่อสู้กับโรคไม่ติดต่อนะครับ
ค่ะ
เหล่านี้นะครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะอำเภอชัยบุรีจะเข้าสู่อำเภอสุขภาพดี 80 ปียังแจ๋วแน่นอนเลยค่ะ
เจ้าเตะปิ๊บดังป้าป้าป้าช่วยกันจำ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ พระคุณเจ้าคะจะอยากให้พระคุณเจ้าช่วยเล่าความสัมพันธ์ระหว่างวัดกับชมรมผู้สูงอายุวัดสมัยสุวรรณแห่งนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ เจริญพรคุณโยมว่า ทางวัดหรือตัวอาตมาพระครูพิทักษ์สุวรรณเขตเองก็ได้ให้ความช่วยเหลือกับคุณญาติคุณโยมโดยเฉพาะผู้สูงอายุเพราะว่าผู้สูงอายุนี่คุณโยมก็ทราบอยู่ว่า
ค่ะ
มีโรคอยู่สองโรคและโรคที่หนักที่สุดก็คือโรค ทางจิตใจ
ค่ะ
ดังนั้นทางจิตใจส่วนโรคทางกายก็เป็นหน้าที่ของคุณหมอเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยกล่าวเอาไว้ว่า
ค่ะ
เราควรแลเขาในด้านโรคทางจิตให้มากที่สุดเพราะว่าถ้าเขาจิตใจเขาดี อะไรก็ดีตามกันไปหมด
ค่ะวันนี้ก็ต้องกราบนมัสการลาพระคุณเจ้านะคะ
แต่ ขอเจริญพร
แต่มีคุณภาพ มีความสุขแข็งแรงทั้งกายและใจ
วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้และรู้จักกับอาหารพื้นบ้านเพื่อสุขภาพของคนชัยบุรีค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะวัตถุดิบในการปรุงอาหารแต่ละอย่างนั้น สามารถหาได้เองในชุมชนค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ กิจกรรมในวันนี้ยังเป็นการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของประชาชนคนชัยบุรีค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ากิจกรรมดีๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นทุกชุมชนและทุกอำเภอค่ะ ในการที่จะมาร่วมกันดูแลสุขภาพด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้สารคดีสั้นพาชม ชวนคิดพิชิตฝันสร้างแรงบันดาลใจกับมุมมองใหม่ๆในงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมกรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดีค่ะ Bird eye view วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ ชัยบุรี อำเภอสุขภาพดี 80 ปียังแจ๋ว เย้
มาสร้างสิ่งแวดล้อมทุกที่ให้สดใส นี่แหละคือภาพความหวัง